แอน
จ้า
เอาละบึงเอาละ
โอ้
หัวหน้าแล้วแห่งอยากอยู่2 ต่อ 2เจ้าจะแม่นเว้าดู
เฮียแตกเลย
ไปไปขอยจะพาเขาไปอยู่น้ำกันกับข่อยพี่เจ้า
บ่มีเหงือปานใดก็ยังสิเอาให้อยู่เนาะ
เอาแม่นแล้วผู้บ่มีเหือเนาะผู้ทางนี้มันพอแห้งแล้วเด้เดี๋ยวนี้
โอ้จะเป็นดูแลดี <laughs> เอาแนะนำตัวก่อนกันละกันนะคะแอนอรดีเพชรบันแพ่งกราบสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ
ครับ
สวัสดีพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงหมอลำใจเกินร้อยนะคะพี่บอยศิริชัยแฟนคลับแฟนเพลงที่
ครับ
ติดตามมาจากศิลปินหลากหลายคนที่อยู่ในทีมงานของอาใจเกินร้อยแล้วก็รวมไปถึงแฟนคลับสาวน้อยเพชรบานแพงแฟนคลับของแอนน้ำแล้วก็
ครับ
รวมไปถึงบ้านฮักบอยนะคะที่ให้การต้อนรับมือนี้เป็นอย่างดีค่ะวันนี้ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมา
อีกครั้งหนึ่ง
ยืนบนเวทีนะคะตอนนั้นยังบ่ทันมีเวทีเนาะ
ตอนนั้นอยู่กับเพื่อนครับแล้วก็มี
ค่ะ
backdrop รอบแรก
ค่ะ
เราห้องเพลง ห้องเพลงอย่างก่อนสิเราคิดยังบ่ออกเลย
ตื่นเต้นได้อยู่เนี่ยตื่นเต้นเป็นบ่ค่ะ
เพลงฝ่ามืดบ่โดน
แมน
แต่ว่ามือนี้อยากลองเพลงหนามืดบ่โดน
อันวังซ้อมนี่บ่ได้เป็นจังสี่เด้แต่ตอนนี้คือแบบว่า <laughs> เสียอาการอีหลีนี่ ทำ
แอนกลับมาอีกเทื่อนึงครับหลังจากที่ตั้งแต่เขาเจอโควิดรอบแรกเนาะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นะครับหมอลำใจเกินร้อยจัดกลุ่มปิดน้องแอนก็ถือว่ามาช่วยดึงดูดแฟนคลับให้มากดติดตามนะครับวันนี้พี่น้องสาวน้อยเพชรเป็นแพงกับมาหลายนะครับขอบคุณพี่บอสโจด้วยนะครับที่สนับสนุนนะครับให้น้องแอนได้มาขึ้นเวทีในมือนี้ขอบคุณแฟนคลับสาวน้อยแฟนคลับทุกๆชมรมครับของหมอลำใจเกินร้อยที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยกับคอนเสิร์ตเทื่อนี้
ค่ะ แมนค่ะแมนค่ะ ค่ะ
นะครับโดยความขึ้นหอดคิดถึงแอนขึ้นหอดไอายบบู
คิดฮอดค่ะคิดฮอด
อย่ายืนสูงไรถอไอข้างสั้น
<laughs>
ปกติก็กลัวความสูงอยู่แล้ว
โอ้ห้าต้องลงไปสั้นได้คะ
ครับ
โอ้ยเวทีเพิ่นใหญ่ใหญ่ค่ะบ่เคยได้มีโอกาสมาจากเทือแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างของอายดีใจนำค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ ดีใจแทน พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงที่เพิ่นแบบฮักแล้วก็
ครับ
สนับสนุนอายขอบคุณหลายๆที่เพิ่นแบบว่าให้ความเมตตาเนาะค่ะอายเนาะ
แมนครับก็บ่คิดว่าสิเฮ็ดได้เด้เฮ็ดกลุ่มปิดนี่เพราะว่าก็กดดันอีหลียันพี่น้องบ่ซื้อบัตร
จังใดก็อย่าลืมหนูเด้ออย่าลืมหนูเด้อ
เอา อีหลีติ
ค่ะ
บ่ลืมไปเทื่อได้ล่ะ
โอ้
มีแต่เจ้าของแหละลืมเขา
โอ้ยบ่ได้ลืม แต่อยู่ได้งานไหลก็หลายอยู่
นี่วันนี้ซ้อมเพลงกันสิมาลองคู่กับแอนสิลองให้ม่วนๆพี่น้องครับซ้อมคักหลายจนว่าเสียงแหบ
ค่ะ แมนค่ะเอาให้กำลังแรงใจกันแล้วกันมื้อนี้บ่มีหยังมาฝากนอกจากข้อมูลข้อมูลฝากตอนไหนกับพี่น้องอยู่ทางบ้านนะคะ
ครับ เสียงเพลงเพื่อเป็นกับขวัญกำลังใจพี่น้องแฟนคลับของพวกเขานะครับที่ซอยสนับสนุนมา
ค่ะ แมนค่ะ
สิกีบผู้สาวที่วันนี้พี่น้องสาวจากเมืองหมอแคนก็ต้องเบาสารคามสิลองเป่าแคนเบิ่งสิมวนขึ้นทางขอนแก่นบอ
เอา มันกะสิบ่คือกันอยู่บ่ เสียงแค้นน่ะนะลองเป่าเบิ่งก็ได้เด้ค่ะ